ก็สวัสดีกลางป่าครับทุกๆคน วันนี้ก็อยู่ในป่านะครับ ดูบรรยากาศกลางป่าแล้วก็พาทุกๆคนมาสำรวจป่ากันนะครับ ว่าป่าหน้าฝนมันเป็นยังไงนะครับ ดูป่าที่อุดมชุ่มชื้นนะครับ ฝนตกลงมา ก็พายุเข้าหลายวันนะครับ ไม่ได้เข้าป่า ก็วันนี้เห็นแดดออกเลย เข้าสำรวจป่าอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบที่เดินป่านะครับ หาสำรวจป่า ไปเที่ยวป่าก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็หลายวันไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าพายุเข้า ก็เลยไม่กล้าเข้าป่า เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ กลัวต้นไม้ล้ม ต้นไม้หักใส่นะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ เข้าป่า วันนี้ก็ดูอากาศค่อยๆสดใสนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยพาทุกคนเข้ามาเที่ยวป่าเหมือนเดิมนะครับ งั้นเราจะพาเที่ยวป่ากันเลยว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะครับ เจออะไรแปลกๆนะครับ ในป่านี้นะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เราก็จะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ นู่นนะครับ สูงมาก ประมาณ 30 เมตรนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ถือว่าใหญ่นะครับนี่ โอเคนะครับ แถวนี้ก็มีกอไผ่นะครับ ที่นี่ก็เป็นห้วยเล็กๆนะครับ กลางป่า ก็เราจะไปเรื่อยๆ แล้วก็หาอะไรที่กินได้เราก็เอานะครับ เผื่อหิวนะครับ แถวนี้ดูลักษณะนะครับ ก็น่าจะมีปูนะครับ แถวนี้ พวกปูภูเขานะครับ ก็เราหาดูก่อนว่ามันจะมีไหมนะครับ จะมีรูมันหรือเปล่า โอ้โห น้ำลึกนะครับ ดูก่อน จะมีอะไรไหม โอ้โห มันเข้ารูหมดแล้วนะครับ ตกกลางวัน เหมือนกลางคืนนะครับ ก็ไปต่อนะครับ ดูที่นี่ดูบรรยากาศชุ่มชื้นมาก สีเขียวนะครับนี่ มีพวกบอนอะไร บอนเขียว บอนอะไรนี่ นี่นะครับ ลำธารเล็กๆ โอ้โห นี่ จะมีปูหรือเปล่าแถวนี้ แหม นี่นะครับลำธาร เราก็จะหาปูดูนะครับ มันจะมีไหม พอจะมีปูไหม ไม่มีนะครับ มีแต่อันเล็กๆนะ เห็นอยู่อันเล็กๆ โอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ มันเล็กนะ อันใหญ่มันคงไม่อยู่ให้เราจับนะครับ ดูบรรยากาศกลางป่านะครับ ชุ่มชื้นมาก เสียงนกก็มี มีอ่างเล็กๆ อะไร ปูหรือเปล่าวะ โอ้ ปูกัด โอ้โห ปูหนีบ หาย นี่ครับ ได้แล้ว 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 กัดเราเลย นี่ ได้แล้วหนึ่งตัว มีไหมแถวนี้ นี่ครับ มีแล้วครับหนึ่งตัว โอ้ มันเข้ารูมาแล้ว น่าจะเข้ารูแล้วครับ ได้แล้วหนึ่งตัว เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ดูต้นว่านครับนี่ เขียวเลย นี่ต้นอะไรนี่ เยอะแยะเลยนะครับว่าน ก็ไปต่อนะครับ เราจะไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ปูมันเข้ารูมาแล้ว โอ้ น้ำ น้ำทุกคน น้ำ ปึ๊บ นี่ครับลำธาร โอ้โห ดูบรรยากาศ นี่ครับ ตรงนี้ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศแถวนี้ชุ่มชื้นมาก ได้ปูมาตัวหนึ่ง ก็ไปต่อนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อ อู้ น้ำ น้ำเยอะเลยนะครับ น้ำ นี่ครับบรรยากาศกลางป่า ดูกัน รูปูเยอะนะครับแถวนี้ โอ้โห บรรยากาศสวยมากนะครับ พาดูบรรยากาศในป่านะครับ มีลำห้วย โอ้โห นี่ ต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ โอ้ ต้นไม้ใหญ่ๆ เลย โอ้ ปู ลูกปูเยอะนะครับ วิ่ง วิ่งวุ่นๆ เลย ไปต่อ ลำธารแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ธารกลางป่า นี่ สวยเลย ก็ไปเรื่อยๆ นะครับ อู้ ไปเรื่อยๆ นะครับ รกมากเลย มีแต่หนามนะครับ หนามล้วนๆ เลย นี่ครับ สะอาดมากแถวนี้ มีก้อนหิน ไปต่อนะครับ ลงลำธาร เจอปูแล้ว เจอปูแล้ว นี่ เห็นไหมครับนี่ ใต้น้ำน่ะ จะทันมันไหม อึ๊บ ได้แล้ว นี่ครับทุกคน ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วสองตัวนะครับ ก็ไปต่อ ปูเยอะอยู่ แต่ตอนกลางวันมันไม่ออกนะครับ มันอยู่ในรูตอนกลางวันตัวใหญ่นะ ได้แต่ตัวเล็กนะครับ ไปต่อครับ โอ้โห นี่ครับดอกไม้กลางป่า ดอกไม้กลางป่านะครับ สวยนะครับแถวนี้ นี่ครับ โอ้โห สวยมากเขียว ไปเรื่อยๆ หาปูนะครับ หิวข้าวแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วเราต้องหาอาหาร โอ้โห นี่อะไร ผลไม้ป่า ไปต่อนะครับ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห เข้าป่าดงดิบ ยิ่งมืดไปเรื่อยๆ แบบนี้ ไปเรื่อยๆ นะครับ แถวนี้มีปูไหม ปูคงไม่ได้ มันลงรู เข้ารูหมด ก็ไปเรื่อยๆ โอ้โห มืดเลย อะไรนี่ ว้าว ดอกไม้กลางป่า นี่ครับ สวยเลย ดอกไม้กลางป่าสวยเลยนะครับ นี่ ก็ไปต่อนะครับ มาดูทุกคน นี่คืออะไรยังพี่น้อง เถาวัลย์อะไร นี่ ดูเกลียว พันกันแน่นเลย นี่ โอ้โห พันสวยเลยนี่ ว้าว น่าจะเอาไปทำไม้เท้า น่าจะสวยนะครับนี่ โอ้ สวยมาก ถึงนี่ก็ โอ้ พันกัน ไม้สุดยอด ไปต่อครับ ไปต่อ นี่ครับ จุดนี้ ดูป่าทึบ ดูต้นไม้นะครับ ต้นไม้สูงๆ เลยจุดนี้ โอ้ บรรยากาศหน้าฝนจะตกนะนี่ ถ้าฝนตกก็ยุ่งเลย ไม่เตรียมอะไรมาวันนี้ นี่ดูต้นไม้ สวยๆ ทั้งหมดเลย โอ้ นี่อะไร เถาวัลย์อะไร สวยมาก เป็นเกลียวเล็กๆ นี่ โอ้โห นี่แหละครับ ผมยังอยากเข้าป่า ดูเกลียวสวยมากนี่ โอ้ สมัยนี้ ถ้าไม่เข้าป่านะครับ หาดูยากนะครับพวกนี้ หาดูไม่ได้เลย นี่ก็จะถึงลำธารอีกลำธารหนึ่ง เราข้ามลำธารนั้นมา ก็มาเจออีกลำธารหนึ่ง ก็นี่ครับบรรยากาศ ฝนก็น่าจะมานะครับ ฝนก็จะมา ดูลำธารนี่ เราก็จะตามลำธารนี้ลงไปนะครับ นี่ครับลำธารกลางป่า ต้นไม้ใหญ่ๆ นะครับ สวยมากเลย บรรยากาศเหมือนฝนจะตก ไปเรื่อยๆ นะครับ ว่ามันจะถึงไหนลำธารนี้ ลำธารนี้มันจะถึงไหน อึ๊บ นี่น้ำ หน้าฝนน้ำเยอะแยะเลย ไปเรื่อยๆ นี่ <laughs> สวยเลยนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆ มืดนะครับ เพราะว่าฝนจะตก ก็ลงไปเรื่อยๆ ลำธารนี้มาถึงไหน เออ ว่าแล้วมันลื่น นี่ครับลำธาร ว้าว อะไรอะไร เถาวัลย์สวยมากนี่ นี่ ซับซ้อนจริงๆ อู้ นี่ มันสานกันได้ไง มาคนละที่ กลับมาสานกันเสยเลยนี่ โอ้โห สวยมาก อู้ <laughs> นี่ครับ สวยมากเลย สานกันเสยเลย นี่ ว้า มาดูต้นไม้นะครับ นี่เข้ามาพันกัน พันต้นไม้ต้นไม้ นี่พันกันสวยเลย เถาวัลย์ ป๊าด เครือมางามแท้พี่น้อง ไปเรื่อยๆ เรา ต้นนี้ยิ่งสวยนี่ นี่ครับ อยู่ต้นไม้ใหญ่นี้ ว้าว นี่ครับ มันเป็นอะไรแบบนี้นี่ นี่ สวยเลยนะครับ มาถึงนี่ ว้าว นี่ครับ พันกันเป็นเกลียวเลย อู้ สวยมากนะครับ ก็ไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ ก็ โอ้ มาถึงต้นไทรนะครับ ต้นไทรสวยมากเลย โอ้โห อลังการมากต้นไทรต้นนี้ ว้าว ก็ฝนก็ตกพอดีนะครับ ก็หาที่หลบฝนก่อน ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ หาที่หลบฝนก่อน ฝนมาแล้ว เปียกแน่นอน